สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนีน่านะคะ เอ่อ ไม่เคยลงคลิปที่ไหนมาก่อนเลย คลิปนี้เป็นคลิปแรกจริงๆ แล้วก็เป็นคลิปแรกที่เปลือยหน้าให้เห็นกัน โดยไม่มีเครื่องสำอางใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอ่อ นี่คือวิธีที่นีน่าเขียนคิ้วมาตั้งนาน แล้วคิดว่าสามารถช่วยให้การแต่งหน้าเราเนี่ยดูดีขึ้นได้ มาดูคิ้วเนี่ยกันก่อน มันบางมากเลยค่ะ มันบางชนิดที่ว่า เอ่อ เวลาการเงี้ย ก็พอการไปกันมา อ้าว คิ้วหายหมด <laughs> มา เอ่อ ก็เวลากันนะคะ ก็พยายามถอนช่วงล่างเนาะ ส่วนเนี่ยเนี่ยจะกันคิ้วของเนี้ยให้ตรงๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยชอบคิ้วตรง คิ้วตรงจะทำให้ดูเด็กลง แต่ถ้าคิ้วโก่งก็จะดูเปรี้ยวขึ้นนิดนึงนะ เรามาเริ่มกันที่เครื่องสำอางที่จะใช้ ก็จะใช้ทั้งหมดสามอย่าง ตามนี้ ขั้นตอนแรก คือการใช้ดินสอเขียนคิ้ว
Fall in love with me like this. Now here's the key.
คิ้วเราสั้นใช่ไหม เราก็จะมาต่อขนคิ้วให้มันยาวขึ้นนะคะ ให้ยาวขึ้นนิดนึงนะ ขออนุญาตใช้กระจกค่ะ ไม่ถนัด ต่อให้ยาวขึ้นอีกนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าชอบเกาหลีมากๆจะเห็น คิ้วเขาจะไม่ยาวเลย สั้นๆ อีกด้านหนึ่งนะคะ พยายามเติมช่องว่างด้วย ช่องว่างของคิ้วนะคะ แล้วก็เขียนต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ต่อไปเราจะใช้ อายแชโดว์คิ้วนะคะ
Kiss by kiss and baby, touch by touch, got you.
ใช้ shadow แบบไหนก็ได้ที่คิดว่าสีมันเข้ากันนะคะ ใช้พู่กันนะคะ ที่หัวฟูๆประมาณนี้ เราจะมาไล่หัวคิ้วกัน จุ่มสีเนาะ สีตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะมาไล่หัวคิ้วกัน ค่อยๆนะคะ ไล่ไปถึงจุดที่ เอ่อ เราเขียนหางคิ้วอะค่ะ เติม เติมช่องว่างเหมือนเดิม พอจากหัวคิ้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะเริ่มโอเคละ คราวนี้จากหัวคิ้วเนี่ย ไม่ต้องไปจุ่มสีเพิ่มนะ มันจะหลอก เอาเท่าที่เหลือเนี่ย ฟึด ก็มาที่จมูกอย่างนี้ ดูนะ อย่างนี้ พยายามไล่ต่อจากหัวคิ้วนะคะ ที่เราเขียน ไล่ลงมา อย่างเงี้ย แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ไล่ลงมา เห็นไหมคะ ข้างหนึ่งจะเริ่มมีสันละ อีกข้างหนึ่งยังว้าเวอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ เหมือนเดิมจิ้มสี สีเดิมค่ะ ทำอีกด้านหนึ่งนะ จากหัวคิ้วนะคะ ค่อยๆไล่ เอ่อ ไล่ไล่ไป เออ บางคนบอกเออคิ้วบางไปสักคิ้วเลย ถาวรดีไหม นี่น่าตัวน่าเองนะคะ จริงๆแล้วแต่คนชอบแต่ตัวน่าเองไม่แนะนำค่ะ เพราะว่า เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ธรรมชาติอะ เหมือนลองคิดดูนะคะ ถ้าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนเงี้ย แล้วตอนกลางคืนเนี่ย ล้างหน้าแล้วเงี้ย เหลือแต่คิ้วอะ มันไม่ดูตลกเหรอคะ มันก็แปลกๆอยู่นะ ฉะนั้นเนี่ยว่าเราเอาอะไรที่มัน natural แล้ว บางคนบอกโอ้ยต้องเขียนทุกวันเงี้ย การที่เราเขียนเป็นประจำทุกวันจะทำให้เราชินขึ้นนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาไม่นานนะ ทำเหมือนเดิมนะคะ สองข้าง อย่างที่สามนะคะ คือมาสคาร่าเขียนคิ้ว หายากค่อนข้างหายาก เออส่วนใหญ่เครื่องสำอางของเกาหลีจะมี หรือของเคสนะคะ
What did I do? I took my time with you.
ถ้าคนผมเข้มเนี่ยก็ใช้สีน้ำตาลเข้มก็ได้นะคะ ลองดูเนี่ยใช้สีออกแบบ น้ำตาลอ่อน เราก็ปัดคิ้วที่เมื่อกี้เราเขียนกันไปนะคะ การที่เราใช้มาสคาร่าเขียนคิ้วเนี่ย จะทำให้หน้าเราดูซอฟต์ลงขึ้น เยอะเลย จะทำให้ดูซอฟต์ แล้วก็ทำให้ขนคิ้วเป็นระเบียบด้วยนะคะ ค่อยๆปัดนะ บางคนปัดปื้ดเดียวอย่างเงี้ย แล้วมันก็ว่า อ้าว มาสคาร่าเลอะอะไรอย่างเงี้ย มันจะเห็นชัด มันจะดูแบบเป็นปื้ดอะค่ะ ไม่ดี ค่อยๆปัด พอดีของเนี้ยที่เห็นปื้ดๆได้เลย เพราะว่ามันใกล้หมดแล้ว แล้วมันก็ค่อนข้างแห้งก็เลยสีออกมาไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ ก็ปื้ดๆได้เลยนะคะ จริงๆจะแนะนำว่าค่อยๆปัด ตามขนคิ้วเลยค่ะ พยายามทำให้คิ้วเราเป็นระเบียบนะคะ สีคิ้วก็จะซอฟต์ลง โดยปริยาย อ่ะ เสร็จ อุ้ย สำหรับการเขียนคิ้วนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นได้ว่า จากคนไม่มีคิ้ว ก็จะกลายเป็นคนมีคิ้วขึ้นมา ก็ มีอะไรติชมก็ติชมกันมาได้นะคะ หรือว่าถ้ามีอะไรอยากดูเพิ่มเติมเนี่ย ถามกันมาได้แล้วกันค่ะ เพราะว่าจริงๆก็เป็นคนชอบแต่งหน้า แต่ว่า เห็นคนทำเยอะมากแล้ว ก็เลยไม่รู้จะแต่งออกมาเป็นสไตล์ไหนแล้ว คนทำเยอะเหลือเกิน ยังไงลองติชมกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
Kiss by kiss and baby, touch by touch, that you wanted me so much.